นอกจากบุญพระธาตุหลวงแล้วบริเวณพระธาตุหลวงแห่งนี้ก็จะมีประชาชนมาสักการะบูชาเป็นประจำ และที่สำคัญที่สุดในช่วงเทศกาลสงกรานต์ คนลาวนั้นจะถือว่าการที่ไปสรงน้ำพระให้ครบเก้าวัดนั้นถือเป็นสิริมงคลอย่างยิ่ง และในองค์พระธาตุหลวงแห่งนี้ก็เช่นกันเป็นสถานที่หนึ่งที่คนลาวนั้นอาจจะนิยมมาสักการะ สรงน้ำพระ และสรงน้ำองค์พระธาตุ หลวงแห่งนี้ บริเวณแห่งนี้นะครับนอกจากจะ คนมาสักการะบูชาแล้วก็มาสรงน้ำแล้วก็ยังมีดอกไม้ นะครับแล้วก็มีน้ำ ไว้ให้ คนที่เข้ามาไม่ได้เตรียมตัวนะครับมา ซื้อเพื่อเอาไป สรงน้ำพระพุทธรูปบน ยอด ที่ทางวัดได้จัดไว้ให้นะครับ นี่ก็คือวัดพระธาตุหลวงซึ่งเป็นสถานที่สำคัญ แห่งหนึ่งของประเทศลาวในปีปีหนึ่งนั้นองค์พระธาตุหลวงก็จะมีการ จัดงานสมโภชในครั้งหนึ่งก็จะมีการแก้บาแก้บน การถวายเหมือนลักษณะคล้ายๆกับองค์พระธาตุศรีสองลักษณ์ของเรา นั่นก็คือ มีต้นพึ่งต้นเพือง มีต้นพึ่งต้นเทียน ชาวลาวทั้งประเทศก็จะหยุดงานกันมาร่วมเฉลิมฉลอง องค์พระธาตุหลวงแห่งนี้ในประวัติศาสตร์องค์พระธาตุหลวงแห่งนี้สร้างขึ้นมา แล้วก็มีการบูรณะโดยพระชัยเชษฐาซึ่งเป็นเจ้าของเมืองของประเทศลาว องค์พระธาตุหลวงแห่งนี้นะครับ อนอกจากจะเป็นที่สักการะบูชา ยึดเหนี่ยวของชาวลาวแล้ว ยังเป็นสถานที่ที่รัฐบาลจะประกอบพิธีต่างๆก็จะใช้สถานที่แห่งนี้ องค์พระธาตุหลวงนั้นได้บูรณะขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับการก่อสร้างพระธาตุเชียงทอง ของเมืองหลวงพระบางพระชัยเชษฐานั้นพระองค์ท่านนอกจากจะสร้างวัดเชียงทองในปีพศเดียวกันกับ อองค์พระธาตุศรีสองลักษณ์แล้วยังมาบูรณะ องค์พระธาตุหลวงแห่งนี้โดยการสร้างองค์พระธาตุองค์ใหญ่ครอบ องค์พระธาตุองค์เล็ก ซึ่งเราเห็นอยู่ในปัจจุบันนี้